อ่าตอนนี้ครับเรามา ลองขี่นะครับเป็น Aerox All New ตัวนี้จะเป็นตัว Standard ที่ไม่มี Sub Tank ไม่มี ABS นะครับแดงเขียวดำล้อแดง อันนี้จะเป็นแดงดำนะครับ กุญแจก็จะ ไม่ใช่กุญแจแบบ keyless นะเป็นกุญแจ shutter key ธรรมดา เรือนไมล์ใหม่นะครับรองรับการเชื่อมต่อมือถือเหมือนกัน เครื่องยนต์ Blue Core ครับมีการปรับปรุง ใหม่ ในหลายๆจุดเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับเรือนไมล์สวยงาม มีการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้นะครับก็จะบอกข้อมูลต่างๆเดี๋ยวไว้มาเล่าไปเล่าในตัวที่เป็นรีวิวเต็มแล้วกัน ช่องเก็บของนะครับพร้อมช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี อยู่ในนี้ ยังคงความสปอร์ตอยู่นะครับ ตัวนี้จะไม่มี sub tank นะครับเรามาลองตัว standard กันก่อนนะ เออเหมือนมีการ ปรับ ในส่วนของท่านั่งมันนะครับให้มัน นั่งสบายขึ้นตัวนี้ช่วงล่างถือว่า โอเคนุ่มนวล การ handling เฮ้ยช่วงล่างตัวนี้โอเคเลยนะคือ ผมเคยขี่ตัว R ใช่ไหมตัว R ช่วงล่างมันก็จะแบบ แข็งๆอ่ะแต่นี่คือตัว Standard นะครับตอนนี้เขาจะเหลือแค่ตัว Standard กับตัวท็อปแล้วนะครับตัวท็อป ABS พร้อม Sub Tank อันนี้ก็จะเป็นตัว Standard ที่ไม่มี Sub Tank เออผมว่าช่วงล่างมันกำลังดีเลยอ่ะ เรือนไมล์นะครับเขาบอกว่ามีการปรับให้มันสว่างนะฮะจะเห็นว่าเป็น negative เป็น negative display นะครับ หลังดำตัวหนังสือขาวนะครับ ก็จะ สว่างขึ้นสู้แดดได้ดีขึ้นเออมันดีขึ้นจริงอ่ะ เออช่วงล่างใหม่มันแบบ อันนี้ตัว standard นะช่วงล่างใหม่ถือว่าแบบ นุ่มดีอ่ะ ชอบเข้าสาระล้อมอีกที วี วี เอ นะจะเห็นว่าพอมันทำงานปุ๊บมันก็จะติดขึ้นมาที่หน้าจอ ผมว่า อัตราเร่งอ่ะมันติดมือขึ้นนะครับอาการ ล้อลอกที่เคยมีอ่ะก็ ดีขึ้นนะ ในส่วนของเบรกนะครับ ด้านหน้าเป็น disc ด้านหลังเป็น drum ตัวนี้ก็ ยังคง เป็นดรัมเบรกอยู่แล้วก็ในตัว standard ที่เราขี่ตอนนี้ก็จะ ไม่มี ABS ด้วยนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบ การทำงานใน ABS ของ Yamaha เท่าไหร่อยู่แล้ว มันจับแบบไม่ได้จับตึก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 อ่ะ เออ ตัวใหม่เป็นยังไงบ้างในตัว standard นะครับ ผมว่า โอเค อัตราเร่งอะไรเต็มติดมือ ติดมือเลยนะครับ ไม่มีแล้วไอ้การการรอรอบหน่อยๆ แล้วก็ยังคงความสปอร์ตอยู่บูคอให้อัตราเร่งในตอนต้นที่ดี เขาบอกว่าประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยนะครับ ในเครื่องตัว gen นี้ เดี๋ยวเรามาลองครับ ช่วงล่างอันนี้จะเป็นช่วงล่าง standard ไม่มี sub tank หลัง ผมว่าโอเคเลยอ่ะ แม่งนิ่มดี ไม่ได้แข็งมากนะครับ เนี่ยกระชับเห็นไหม การ slalom อะไรเนี่ยคือเห็นเลยว่าเออช่วงล่างมันแบบ กำลังดีอ่ะไม่แข็งไปนะฮะ แล้วล้อที่เป็นร้อยสิบร้อยสี่เนี่ยโอ้โหมัน นะแบนโค้งมันอ่ะมันแบนโค้งมันอ่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นตัว ABS นะครับ มาลองดูกันดีกว่าว่า เป็นยังไงบ้างนะฮะ ตอนนี้ครับเราอยู่กับ Aerox ตัว ABS นะครับ ตัวท็อปอันนี้จะเป็นสีเทาแดง ล้อดำสีเหมือนอุลตร้าแมนนะครับ ต่างกันคือตัวนี้นะครับมันจะมี sub tank เพิ่มเข้ามานะครับ มี smart key แล้วก็แน่นอนมี ABS นะครับ นอกนั้นเหมือนกันเลย การเชื่อมต่อโทรศัพท์ Yamaha Connect อะไรต่างๆ มีเหมือนกันนะครับ เรือนไมล์สว่างขึ้นเหมือนกัน อ๋อ ไปครับ อ่าอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหก็คือเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกัน แต่ว่า ทีนี้เรามาลองดูในส่วนของช่วงล่าง ยางที่มันใหญ่นะครับ ระดับบิ๊กไบค์ ร้อยสิบร้อยสี่เนี่ยถือว่า สนุกเลยอ่ะ แบนมันแบนมันนะฮะ อย่างแรกเลยครับที่รู้สึก ในด้านของช่วงล่าง คือ แข็งขึ้นนะครับก็คือสปอร์ตขึ้นส่วนตัวผมจะชอบ ผมว่าผมชอบช่วงล่างของตัว standard มากกว่านะครับอันนี้มันบางทีมันแบบ มันแข็งจนแบบติดเด้งอะแต่ว่าในเรื่องของ การเข้าโค้งอะไรเนี่ยผมว่าโอเคนะ มันไม่มีลูกระนาดให้เทียบนะครับว่า ถ้าขึ้นลูกระนาดกันไปแล้วจะเป็นไง แต่ว่า ความ firm เนี่ย อันเนี้ยแน่นอนว่ามันคืนตัวไวกว่ามันเป็นสปอร์ตมันก็จะแบบ firm firm นะครับแบบว่า กระชับกว่าเนี่ยนั่งแล้วรู้สึกเลยว่า แข็งกว่าน่ะ แต่ขับสนุกครับโอ้โหอาการ บอกเลยว่าการรอรอบเนี่ย ในรุ่นเนี้ย เปิดมาเนี่ยไม่มีเลยนะครับและการส่งกำลังระหว่าง ตัว วาล์วต่ำวาล์ว วี วี เอ เนี่ยหรือว่าวาล์วสูงเขาเนี่ย ไม่มีไม่มีอาการแบบให้รู้สึกว่าเอ้ย มันเปลี่ยนชุดวาล์วอยู่นะมันส่งกำลังได้แบบ ต่อเนื่องจัดๆอ่ะนะฮะต่อเนื่องจัดๆขี่สนุกจริง อันนี้จะแข็งกว่าแบบโอ้โหชัดเจนเลยรู้สึกได้เลยว่าช่วงล่างแข็งกว่าแบบชัดเจนแล้วแต่ชอบเลยครับผมว่า ชอบแบบนั้นแต่ตัวนี้มันมี option ที่เป็นแบบ ABS อะเนาะ อืมถ้าอยากได้แบบช่วงล่าง standard แบบ ABS ก็ต้อง ลองดูนะครับต้อง ABS ดู ว้านโห ใครที่ชอบซิ่งๆเนี่ยโอ้โหตัวนี้ การันตีความสนุก ติดมือดี ติดมือขึ้นติดมือขึ้นกว่าตัวเดิม นะ ABS อีกที Yamaha นี่เขาเจ๋งจริงนะในเรื่องการ ให้ยางมันใหญ่เนี่ยให้ยางมาใหญ่พอยางมาใหญ่ปุ๊บแล้วมันแบบ เออมันเนี่ยโอ้โหโค้งกว้างๆเงี้ยแบน มันดีเหลือเกิน เนี่ยแต่พอพลิกเร็วๆอย่างเงี้ยรู้สึกเลยว่า ไอ้ตัว ไอ้ตัว standard มันพอดีกว่าไอ้นี่พอพลิกเร็วๆมันจะแบบ เด้งๆหน่อย ยึกยึก แต่มันก็จะเขาเรียกว่าอะไร คืนตัวเร็วกว่านะครับผมการที่มันรู้สึกว่าเด้งกว่าเนี่ยคือมันให้การ คืนตัวที่ดีกว่า ถ้าชอบนุ่มๆ firm ๆนะครับอาจจะต้องเป็นช่วงล่างตัว standard แต่ชอบแบบ สปอร์ตนะฮะเด้งๆหน่อยตัว ABS ถือว่า โอเค ชอบสีนี้ด้วยเทาแดงอุลตร้าแมน เนี่ยให้ดูอัตราเร่งนะครับปุ๊บ เบรก พับ ดันออก ไม่มีรอรอบนะเบรก พับดันออก โอ้โหเนี่ยเนี่ย คือจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญใน Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวนี้เลยครับคือ ไม่มีรอรอบแล้วนะฮะ ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลย ดีขึ้นเยอะเลยครับใครที่สนใจก็ ราคาเดี๋ยวขึ้นมาให้ชมกันเนาะว่าเท่าไหร่ เพราะวันนี้ครับเรามาลองกันแบบ Exclusive ก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับผมไม่มีการตัดออปชันเหมือน เอ็น แม็กซ์ นะ เอ็น แม็กซ์ ที่มันจะตัดออปชันเชื่อมโทรศัพท์ไปเนี่ยตัวเนี้ย มีมาให้นะครับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ ยอดเยี่ยมเลย เออมันก็ ดึงๆหน่อยเวลาเร็วๆอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบถ้าชอบนุ่มๆหน่อยก็ standard ถ้าชอบ firm ๆเด้งๆหน่อย สปอร์ตเลยแต่สปอร์ต มี ABS แต่ตัว standard ไม่มี ABS ไม่น่าเสียดายนะครับ เอาละได้ลองกันอย่างครบถ้วนนี่ตัวเก่านะ ใครชอบตัวเก่าตัวใหม่ยังไงนะฮะก็คอมเมนต์บอกกันได้แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยที่ลองขี่แล้วเนี่ย ดีจริงนะ ดีจริงๆดีจริงๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับมีการปรับอะไรหลายๆอย่าง เยอะขึ้นนะครับอย่างเช่นชิ้นตรงนี้จะเห็นว่า รุ่นใหม่เนี่ยเขาเล่นความเป็น layer เป็น fairing แบบเป็น layer นะครับเห็นไหมเป็นชั้นๆจะไม่ได้เป็นแบบชิ้นเดียว ขี่ดีขึ้นนะครับเอาละราคาก็ตามนี้ครับ พร้อมขายแล้ว อ่ะรายละเอียดต่างๆก็ไปดูในคลิปที่รีวิวรถแล้วกันพบใหม่คลิปหน้าครับ